ส่วนการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวไทยนะครับจากนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าที่เรียกกันว่าค่าเหยียบแผ่นดินที่เริ่มจะจัดเก็บนะครับตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยแบ่งเป็นอัตรา สามร้อย บาทสำหรับการเดินทางผ่านเข้าไทยทางอากาศนะครับและ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวผ่านทางบกและทางน้ำเรื่องนี้ทางด้านของนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานั้นตอบรับเห็นด้วยครับ นายทรงชัยมุ่งประสิทธิชัยนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและเจ้าของบริษัท New Asia Tour ก็บอกว่าเห็นด้วยกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวครับเพราะว่าเป็นผลดีมากกว่าผลเสียแต่ช่วงแรกอาจจะมีผลกระทบบ้างเนื่องจากนักท่องเที่ยวยังไม่เข้าใจเพราะปัจจุบันกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กำหนดให้ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวจัดต้องจัดให้มีการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักท่องเที่ยวมัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยวในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวโดยกำหนดให้มีจำนวนเงินเอาประกันภัยกรณีเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาทต่อคนและกรณีบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทต่อคนซึ่งเป็นแนวทางที่ปฏิบัติกันนานแล้วดังนั้นพอจะมีการเรียกเก็บค่าเหยียบแผ่นดินอีกนักท่องเที่ยวอาจไม่เข้าใจว่ายังจำเป็นต้องซื้อประกันอีกหรือไม่จึงอยากให้เลื่อนเวลาการจัดเก็บค่าธรรมเนียมไปต้นปีหน้าและใช้ช่วงเวลานี้เร่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้าใจเสียก่อน
มันมีผลดีมากกว่าผลเสีย ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะต้อง ตั้งทีมขึ้นมาเลยในการประชาสัมพันธ์สาเหตุที่ สาเหตุที่เราเก็บตรงนี้ เมื่อเราเก็บตรงนี้เราเราได้เงินตรงนี้เราเอาไปใช้อะไรบ้าง และประโยชน์ที่ประเทศได้อะไรบ้าง ประโยชน์ที่คุณได้อะไรบ้าง ประโยชน์ที่นักท่องเที่ยวได้อะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้มันจะต้องอธิบายให้เข้าใจ